สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนะจำนวน 4 คนด้วยกัน 4 นายนะฮะแล้วก็รถตรวจการนะครับออกตรวจ สำรวจสถานการณ์น้ำตามลำคลองและก็จุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุอุทกภัย ร่วมกับผู้นำชุมชนครับเพื่อเป็นข้อมูลในการประเมินสถานการณ์เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากเหตุอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นนะฮะซึ่งการตรวจสอบระดับน้ำนะที่ผ่านมาเนี่ยยังอยู่ในระดับน้ำได้ ยังอยู่ในระดับดีอยู่นะครับปกตินะครับตรงนี้ก็ลงพื้นที่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ